สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ หลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายไหมสิพาไปไสน้อ จะไปไหนทำอะไร ไปดูกันเลย ตามไปดูกันเลยจ้า มื้อนี้ยายไหมสิพาไปเที่ยวไส มื้อนี้ยายไหมพาไปเที่ยวไกลขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวชมสวนน้อยบ้านยายไหมเองเลยจ้า หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ ยายไหมก็บ่ได้ไปไสดอกจ้า เป็นผู้สมเฝ้าทรัพย์เฝ้าบ้านจ้า ฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็บ่ได้ ก็ได้ถือโอกาสทำความสะอาดบ้านรื้อบ้าน แล้วก็มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันคนตัดหญ้าจ้ะ มื้อนี้จ้างพนักงานมาตัดหญ้าอยู่บ้าน พนักงานกิตติมศักดิ์เลยพ่อแม่พี่น้อง ไปไปตัดหญ้านำกันเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกอยู่สองมื้อสองคืนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หญ้ากะโป่งเขียวขึ้นคักขนาดเลย ก็เลยพากันมาตัดหญ้าจ้ะ พนักงานผู้นี้จ้างแพงขนาดเด้พ่อแม่พี่น้อง วี ไอ พี เลย เฮ็ดเป็นหมดซุแนวซุอย่าง ถึงแม้นว่ายายไหมสิเพิ่งได้มาอยู่นี่บ่ทันได้โดนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายไหมก็แนมเห็นการใช้ชีวิตของคนสวิตเซอร์แลนด์อยู่ทางนี้ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพแล้วก็คุ้มค่าของการใช้ชีวิตแต่ละมื้อ ให้มันคุ้มกับเวลาที่มันหมดไปของแต่ละมื้อ ยายไหมคิดว่าเพิ่นใช้ชีวิตกันอย่างแบบ มื้อหนึ่งนี่ตื่นขึ้นมาเพิ่นสิวางแผนไว้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ คือจั่งพ่อใหญ่ยายไหมนี่จ้ะ เพิ่นสิบ่ปล่อยเวลาให้แต่ละมื้อของเพิ่นนี่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เลยจ้ะ เวลาของเพิ่นมีค่าทุกๆเวลาทุกวินาทีเลยจ้ะ เวลาทำงานก็คือทำงานจ้ะ เพิ่นสิจริงจังกับการทำงานของเพิ่นให้งานของเพิ่นออกมาอย่างมีคุณภาพที่สุดเลยจ้ะ เวลากินก็คือกิน เวลาเที่ยวก็คือเที่ยวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เราตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ หญ้าเราก็สิบ่เอาไปถิ้มเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เราสิเอาไปหมักไว้จ้ะ หมักแล้วก็เราก็สิเอามาใส่กับพืชผักสวนครัวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิบ่ได้ซื้อปุ๋ยสำหรับใส่ต้นไม้ดอกไม้พืชผักสวนครัวอยู่ทางนี้เลยจ้า เป็นประโยชน์หมุนเวียนกันจ้า หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีแดดออกได้ออกมาเฮ็ดงานบ้านนอกบ้านหมดมื้อเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจยายไหมแหน่เด้อจ้าเด้อ ยายไหมก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ความเจ็บอย่าให้ใกล้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย